Scalping ห้า นาทีกำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ทำได้อย่างไร ไปดูกัน สวัสดีครับ พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปที่ต่อยอดมาจาก Scalping หนึ่ง นาทีที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะก็จะเป็นการมาต่อยอดนะครับ ลองปรับมาใช้ใน time frame ห้า นาทีดูซิว่ามันจะมีประสิทธิภาพแน่นอนแค่ไหนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะใช้ประโยชน์ของเทคนิคนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะตื่นเต้นสำหรับทุกคนแน่นอนนะ เหมาะสำหรับน้องๆมือใหม่ด้วยนะ อยากรู้แล้วใช่ไหม ไปตาม ตามดิ ไปตามไปดูเลย ไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเข้าที่แพลตฟอร์มของ Olymptrade กันเลย เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า Indicator กันก่อนนะครับ ใครที่เป็น Chart Area แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนปรับกราฟตามผมนะครับ ปรับกราฟตามผล ปรับกราฟตามผมนะครับ ก็คือ Indicator นะฮะ เราจะใช้แท่งเทียนญี่ปุ่นนะฮะ Time Frame วันนี้เนี่ยสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมจะปรับเป็น ห้า นาทีนะครับ ทีนี้ Indicator มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ Sto นะครับ Sto เนี่ยปรับจากค่ามาตรฐานนะครับ สิบสี่ ใช่ไหม เป็น ห้า สาม สาม นะ ห้า แล้วก็ สาม สาม นะครับ ปรับตามนี้ก่อนนะฮะทุกคน เสร็จแล้วนะครับ อี เอ็ม เอ เราจะใช้ สาม ตัวดังต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ อี เอ็ม เอ ค่า ห้า นะครับ ใส่เป็นสีนี้ก่อน สีไหนก็ได้ แล้วแต่ความความจำของเรานะครับ ตัวที่สองนะครับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ ผมจะใส่เป็นที่ หนึ่งร้อย สีน้ำเงินนะครับ ตัวหนาๆหน่อย ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ เป็น อี เอ็ม เอ ห้า ห้าสิบ ลืม ปกติผมต้องเป็น ห้า ห้าสิบ นะ แต่ว่าอันนี้สับกันนะ เป็นสีแดงแล้วกัน อ่า ทวนนะครับ indicator ตอนนี้ที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือ Sto ค่า ห้า สาม สาม อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ วิธีการดูนะครับ วิธีการเข้าเทรดของเรานะครับ จำคลิปคราวที่แล้วได้ไหมที่ผมสอนเป็น scalping หนึ่ง นาทีนะ จำได้ไหม ก็เทคนิคนี้กัน แต่อันนั้นคลิปนั้นผมรู้สึกทำแค่ หนึ่ง นาทีเนาะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนเทรด ห้า นาทีไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า win rate มันจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะ มาดูกันนะ อ่ะวิธีการเข้าออเดอร์นะ ก็คือเราต้องดูก่อนว่า ราคาเนี่ยกำลังอยู่ในแนวโน้มอะไรนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยคือตรงนี้มันเป็น death cross แล้วนะครับ ก็คือจุดตัดกันจุดเริ่มต้นของเทรนนะครับ ก็คืออันนี้อันนี้สอนนิดหน่อย death cross ก็คือจุดเริ่มต้นของเทรนและจุด จุดจบของเทรนเช่นกันเนี่ยก็คือง่ายๆก็คือพวก อี เอ็ม เอ มันตัดกันนี่แหละนะครับ เราจะดู อี เอ็ม เอ ตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น ห้าสิบ ตัด หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะเป็นขาลงนะครับ ส่วนอีตัวนี้เอาไว้ดูอะไร อีตัวห้าเนี่ยเอาไว้ดูอะไร เอาไว้ดูประกอบการตัดสินใจอีกที หลักๆ เราจะดูตัวตัวนี้นะครับ ตัว ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า พอเราดูพอเรารู้แล้วว่า แนวโน้มตอนนี้มันกำลังเป็นขาลงนะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาระบบที่เป็น overbought ของ Sto นะครับ Sto ต้องตัด ไม่จำเป็นต้องเป็น overbought ก็ได้ แค่ว่ามันตัดกันแล้วสักแท่งสองแท่งก็ตาม follow มันไปสักแท่งหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นแท่งที่สาม นะครับ อะไรประมาณนี้ อย่างตอนนี้ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ย Asian Composite เนี่ยกำลังจะตัดลง นะครับกำลังจะหักลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมดู ดู price action เล็กน้อยนะครับเป็นเป็นแท่งขายเนาะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้นะ ต้องเน้นลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น overbought sto ไม่ว่าจะเป็น overbought หรือกำลังจะตัดกัน หรือตัดกันแล้วก็เน้นขาลงวิธีการเทรดก็คือ ห้า นาทีเนาะ แล้วก็ ผมจะ pending ด้วยเวลาเท่าไหร่ดี ตอนนี้กี่โมงแล้ว เอ่อ แท่งหน้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ สิบหกนาฬิกา สิบอะไรเงี้ย ทันไหม ไม่ทัน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวตัวอย่างนะ ตัวอย่างขาลงนะครับ pending ไม่ทัน ปกตินะ ผมจะสอนน้องๆมือใหม่ให้ pending เปลี่ยนแท่งกดลงนะครับ บาง อ่ะ อันนี้ผมจะ อันนี้ก็ยิงไปก่อนหนึ่งไม้ ถ้าหากระยะนี้นะครับ มีการเกิดลากขึ้นไปอีสองตัวนี้เส้นสองตัวจะเป็นแนวต้านได้นะ ต้านหนึ่งต้านสองก็คือซอยหนึ่งซอยสองนะครับ อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยตอนนี้ ถ้าแท่งนี้พลาดนะครับ ออเดอร์ถัดไปหรือแท่งถัดไปก็จะมีโอกาสที่จะลงนะครับไอตัวนี้นะ Asian Composite กราฟนี้ผมจะเน้นลงก่อน เดี๋ยวเราไปดูหาเล่นขาขึ้นดูนะครับ โอเค เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปหากราฟใหม่ เราต้อง save template ตรงนี้ก่อนนะครับ save ยังไง เพื่อที่เพื่อที่เราจะไม่ต้องมาตั้งค่า setting indicator กันใหม่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวกันนะ ผมจะสร้างกลยุทธ์นี่ ตัวนี้เลยเป็นอ่า scalping แล้วกันนะ ผมจะตั้งชื่อว่า scalping scalping เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ อันนี้อันนี้ชื่อกลยุทธ์เฉยๆนะ อ่า เอาไม่ได้เหรอ เก้าสิบ แล้วกันอ่ะ มันไม่ให้ใส่ตัวเครื่องหมายพิเศษนะครับ อืม ทีนี้ อ่ะ ไปหาคู่ใหม่กัน เดี๋ยวผมจะลองเซต นี่ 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 ข้อดีของการเซต template อ้าว ทำไมข้างล่างมันไม่ไปอ่ะ <laughs> อะไรของเขาเนี่ย อ๋อ ต้อง ต้องกดเลือกดูมั้ง ไปดิ ไปดิ อ้าว อะไรเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บนึง ผมงงๆกับไอ้ตรงนี้อยู่ อืม อ่า ตรงนี้จะเป็น composite นะ เดี๋ยวผมจะไม่ไม่งงอ่ะ ไม่เป็นไร เปิดไม่ได้ก็ช่างมัน เดี๋ยวหากลยุทธ์ใหม่ก็ได้ อ่า หาคู่ใหม่เอา ผมอยากได้ขาขึ้น ผมอยากได้ขาขึ้น อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะตัดกันแล้วนะ <coughs> ผมจะลองเล่นแท่งหน้านะครับ สิบหกจุดเท่าไหร่ จุดสิบห้า อืม เดี๋ยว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 แป๊บนึง ยกเลิกก่อน เพราะว่าตรงนี้มันจะตัดกัน ไม่ดี ไม่ดี เป็นตัวอย่างคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่อยากให้ทำ มันมีสักคู่ไหม กำลังตัดขึ้นเลยอะไรเงี้ย มันตัด มันก็กำลังตัดขึ้นก็จริง แต่ว่าตัวนี้จะ จะเป็น overbought เนาะ อ่ะ คู่นี้พิเศษแล้วกันทุกคน คู่นี้ตระกูล เจ พี วาย ทั้งหลายไม่ว่าจะพ่วงหน้าพ่วงหลังเนี่ย มักลากไหลเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะว่าแม่นจริงป่ะ ตรงนี้เนี่ยปกติเราจะต้องเล่นแบบธรรมดาใช่ป่ะล่ะ แบบ overbought กดกดลง oversold กดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะกลับกันนะอีคู่เนี้ยอีตระกูล เจ พี วาย ซี เอช เอฟ อะไรพวกเนี้ยที่มันพ่วงท้ายอ่ะ มันจะเป็นแบบ overbought แปดสิบ มันจะไปต่อ oversold สาม เอ่อ oversold อ่า oversold แปดสิบ ไปต่อ overbought เอ้ยไม่ใช่ overbought แปดสิบ ไปต่อ oversold ยี่สิบ เนี่ยลงต่ออะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าจะแพ้ละนะ เดี๋ยวมันก็ลงเชื่อ สามร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็น สามร้อยห้าสิบ ทันไหมอ่าทันอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวรอดูนะ อันนี้ลวดศรระบบทวนทิศไปเลยภายในตัว เดี๋ยวผม set set ค่าให้ดีกว่า ง่ายๆดิ ไม่ได้มีอะไรยากซะหน่อย เส้นหนึ่งร้อยอ่ะ เดี๋ยวจะได้ดูสองระบบพร้อมกัน ตอนนี้นะครับผมเพิ่ง loss ไปหนึ่งตัวก็คือ สามร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็คือพลาดนะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับไอตัว แคท J นะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นเทรนขาลงก็จริงอยู่ นี่กำลังจะหักลงเลยเนี่ย อันนี้ตัวนี้ลืมเปลี่ยนนะ Sto สิบสี่ เป็น ห้าสามสาม ตัดกันจริงว่ะ นี่จริงๆตรงนี้มัน dead cross แล้วนะฮะ ก็คือตัดกันแล้วจุดตัดกันนะฮะ รอนะครับ รอผล ถ้าเป็นคู่ปกตินะ นอกเหนือจากพวก J เจ พี วาย ต่อพ่วงท้ายอะไรเงี้ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะ เพื่อนๆจดนะ เจ พี วาย นะครับ พวกนี้ครับ พ่วงท้ายนะ ทุกคู่เนี่ย ให้ตีเป็นลากไหลเลี้ยง เวลาที่มันเป็น overbought เนี่ย ก็คือมันก็จะ bought ต่อ เวลาที่เป็น oversold ก็จะ sold ต่อ อันนี้หนึ่งคู่นะ จดไว้นะ ส่วนต่อไป ซี เอส เอฟ พ่วงท้ายหรือคู่หน้าก็ดี ลากไหลเลี้ยงนะครับ เหมือนกันนะ ต่อไป แคท นะครับ พ่วงท้ายพ่วงหน้าเหมือนกัน ลากไหลเลี้ยงนะครับ จดไว้นะ มีอีกไหม น่าจะมีอีกตัวหนึ่ง เอ็น แซด ดี เอ็น แซด ดี พ่วงหน้าพ่วงท้ายก็ เอ่อ น่าลำใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้จะลองๆหน่อย แต่ว่าที่ผมบอกอะพวก เจ พี วาย กับ ซี เอฟ เนี่ย จะ จะน่ารำคาญมาก โอเค ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเรา กำลังจะ loss ใช่ไหม ตรงนี้เส้นห้าเนี่ยจะเป็นเส้น เส้นแนวซอยได้นะครับ จากนั้นวิธีการซอยเราจะซอยที่หมดเวลา ตอนแรกผมจะซอยแบบเทียบเท่ากันนะ เทียบเท่าจุดเปิดจุดปิดตรงนี้ แล้วก็ซอยตรงนี้ อย่างเงี้ยครับ เทียบเท่าจุดเปิดจุดปิดของแท่งก่อนนะครับ ซอยขึ้นไปได้ เดี๋ยวจะลดระยะหน่อย แต่ตรงนี้เนี่ยซอยยังไม่ได้นะครับ และตรงนี้อีกซอยหนึ่ง ซอย ซอยสอง ซอยสาม ซอยสี่ อะไรเงี้ย กำลังจะ cross กันเลยนะ นี่มีปลายไส้นิดนึงนะ ก่อนหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ เอ้ยอะผมรู้ตัวว่าซอยไม่ได้ละ ก็ ถ้าตรงนี้มันยังได้เสียหนึ่งก็ ก็คงต้อง ต้องเล่นอีกไม้หนึ่งให้มัน cover ขึ้นไปดิ ขึ้นไป อ่ะ อ่ะ แล้วดู ดูผลฮะ คือตอนเนี้ยผมเนี่ยยิงเล่นไปประมาณล็อตสองวินสอง ยังไงก็ขาดทุนอยู่นะครับ อันนี้ได้ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ อันนี้ขาดทุนสามสิบร้อยเหรียญอะไรเงี้ย นี่ อันนี้ผม ผมเล่น follow follow ขึ้นนะ ตรงนี้ ตรงเนี้ยกำลัง dead cross กันเลย กำลังแบบจุดเริ่มต้นของเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ระหว่างนี้อาจจะมีโดนลากนิดๆหน่อยๆนะฮะ โอ้ bought ก็จริงอ่ะ bought แล้ว bought อีกก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นขาลงละ ถ้า ถ้าเรารู้ว่ารู้ตัวว่ามาไม่ทันก็ให้เล่นแนะนำเล่นแบบหมดเวลานะครับ follow ง่ายอยู่นะ ไอระบบเนี่ย ไม่แนะนำให้ซอย <laughs> ทีแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมหัวร้อนนะ อะไรของเขาเนี่ยดูนี่มันจะ slope ก็ไม่ slope นะเดี๋ยวกันแหละ slope มาดิ slope ลงมา มันก็ขึ้นไปช่วงสามสิบวินาทีสุดท้ายเป็นอะไรที่บีบหัวใจสุดๆ นี่ขึ้นไปทำเทียบเท่า new high หน่อยเร็ว เออ นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์นะ ถ้าบวกหมดนะฮะ เรียบร้อยครับทุกคน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่น บาท ตีไปครับประมาณห้าหมื่น กับตรงนี้นะ เนี่ย ผมเพิ่ง loss ไปเนี่ย ขาดทุนไปแค่ สามสิบ เหรียญเนาะ win สอง loss สอง แล้วก็มาได้ ประมาณ อ่า หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ ตีไป หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนิดๆนะครับ ประมาณ หกหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นี่แหละ ประมาณเนี้ยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาสรุปกัน เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็แนะนำ scalping ระบบ scalping อ่า ห้านาที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง บวก หนึ่งพันสองร้อย กว่าเหรียญแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ เอ่อ ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ follow trend นะครับ ชื่นชอบในการตามพลังแห่งเทรนแห่งขาใหญ่ <laughs> ก็แล้วแต่ ผมคิดว่าระบบนี้ตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเทรดมือเก่ามือใหม่ แต่ว่า มือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ ใช้เทคนิคที่ผมแนะนำข้างต้นนะครับ อย่างเช่นว่า เห็นว่า Sto เห็นว่า อี เอ็ม เอ เนี่ย ห้าสิบกับหนึ่งร้อยเนี่ยมันตัดไปข้างใดข้างหนึ่งแล้ว ให้ตาม ให้ตามแบบ overbought แปดสิบ ให้ยังไงนะ สมมติว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัด หนึ่งร้อย เป็นเทรนขาขึ้น เน้นนะครับ เน้นให้ไปที่ Sto ตัด oversold อย่างเดียว เพราะว่าเราจะเล่นกลับตัวให้ตาม follow ขาขึ้นไป อันนี้สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ แล้วก็อีกทริคหนึ่งก็อะไรนะ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ตัด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัดลงเนาะ ให้เน้นที่ overbought เล่นลงอย่างเดียว ปั๊บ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  อันนี้สำหรับน้องๆมือใหม่ แต่สำหรับ advance ไปกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าจะอยู่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นคู่อะไร เจ พี วาย ซี เอฟ อะไรพวกเนี้ย เวลาที่มันเป็นตัดไปข้างใดข้างหนึ่งแล้ว สมมุติตัดขาขึ้น ก็ต้องดูว่ามันเป็น overbought เราก็จะตัด follow ไปอีกนะครับ bought แล้ว bought อีกอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้มีกลยุทธ์ตายตัวนะ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นคู่อะไร แล้วก็ ต้องพฤติสังเกตพฤติกรรมของราคาด้วยว่าคู่ไหนชอบลากไหลเลี้ยงอะไรเงี้ย อย่างอันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ครบรสนะ ไม่ว่าจะเป็นทวนทิศหรือ หรือไม่ทวนทิศก็ตามนะครับ Simple Technical คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะดี เป็นได้อีกอย่างนะ วิธีการเข้าไม้ซอยไม้ก็ไม่ต้องไปเวอร์วังแบบผมก็ได้นะ เพื่อนๆก็คูณ หนึ่งจุดห้า เท่า ของไม้แรกที่ลงไปก็ได้ เพราะว่าระบบนี้เล่นแป๊บเดียวจริงๆนะ สองสามไม้เลิกเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่นั้นนะครับ ที่สิ่งที่ผมก็จะฝากไปมีเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอแนวไหน คอนเทนต์อะไรลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ดูนะครับ เพื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ